สิบ คิ้วสูง ใบหน้าที่มีคิ้วสูงห่างจากดวงตาบอกได้ถึงความมีอารมณ์อ่อนไหวของคนรักครอบครัว และมักมีความสำเร็จให้เห็นเด่นชัดในช่วงต้นของชีวิต สิบเอ็ด คิ้วต่ำ ใบหน้าที่มีขนคิ้วต่ำลงใกล้ดวงตาบอกได้ถึงความลุกลี้ลุกลนจนเก็บอาการไม่อยู่ เมื่อตนเองมีความผิด แต่นี่ก็เป็นคิ้วของคนที่มีไหวพริบที่ชอบหาความสำเร็จที่มีความเป็นจริงที่อยู่ใกล้มือไว้ก่อน มากกว่าความสำเร็จระยะยาวที่ยังมองไม่เห็น สิบสอง คิ้วต่ำจนเกินไป ใบหน้าที่มีคิ้วขึ้นต่ำแทบจะติดกับดวงตา หมายถึงความไม่มีวิสัยทัศน์ของคนมองโลกแคบ และมักมีความขุ่นเคืองอยู่ภายในใจ และจะมีโอกาสเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ในภายหน้า